ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับ
กลับบ้าน ขอขนม
เรากำลังมาไหว้วัดพระธาตุกัน โอ้นครพนม19
มานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้นะครับ
อย่าลืมเสื้อแขนยาว
แต่อย่าลืมเสื้อแขนยาวถ้างั้นจะเป็นอย่างนี้
จะมีอยู่คนนึง จะมีอยู่คนนึง โอ้โห
ลูกชี ลืมมานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้ อย่าลืมเสื้อกันหนาว
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีโพส
ชีโพสค่ะชีโพสชีโพสแล้วหยุด
เฮ้ยหนู เขาไม่ให้เดินตรงนี้เขาให้เดินตรงนู้น
อ้าวตรงนู้นเหรอ
ไอ้โห
ผิดแล้วผิดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับ
กลับบ้าน ขอขนม
ออกเดินทางกัน ตอนนี้เรากำลังมาไหว้วัดพระธาตุกัน
เฮ้ยทำไมย่าไปรถลิงอ่ะ
ย่ารถลิงแล้ว
ย่ารถลิงทำไมถามย่านี่
ลิงทำไม
ก็อาบน้ำให้ลิงไงกลัวลิงมันร้อน
อ๋อ โอเคเลย
ก็เลยอาบน้ำให้ แล้วหนูเกิดปีอะไรหนูก็อาบน้ำ
หนูเกิดปีเสือ เฮ้ยไปหาเสือก่อนเฮ้ยเดี๋ยวค่อยลงมาก็ได้ลงมาทางเดิมไหม
ทางเดิม
ต้องไหว้ไหม ตอนนี้เรา
ไปกันเลยตอนนี้มาไหว้พระธาตุ
จะเดินวนทั้งหมด 3รอบ
พนมนะครับ เราจะเวนกันกี่รอบดี
3 รอบ
เอ้า
ตรงตะกร้าอะไรหล่น
พอเพียงพอเพียง พอเพียง เฮ้
ของพ่อก็เหมือนกันนะ
เหรอโอเค
ดู พ่อจะเอาฟางไว้ตรงไหน
เราจะไปนครต่อไปดูพลุกันไหว้เสร็จแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
ใช่ถีรักหรือเปล่า
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือนครพนมเป็นแลนด์มาร์ค เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้กดอัด สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
คือหนาว
ตอนนี้เราอยู่ที่
เราจะไปไหนกัน
นครพนม
ไปที่ไหนกันล่ะคะ
ไปดูแม่น้ำโขงกัน
ไปกันเลย ลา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 เพลงนี้มันเพลงอะไร
ลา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 เพลงนี้เป็นเพลงร็อก
เพลงนี้เพลงอะไร
เฮ้ย
ลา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 เพลงนี้เพลงล่าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อรู้แล้ว
อุ้ยเมื่อกี้ทีมบอกว่าอะไรนะ
ตำรวจหล่อมากค่ะ แต่ว่า
ว้าวว้าวไหม
มีอายุ
ก็หรอ
มีประชาชนถ่ายรูปด้วย
เราไปขอบ้างไหม
แต่ว่าอากาศหนาวเหน็บหนาวเหน็บ
หนาวมาก
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะที่นครพนม
รอเขาดาว
เปิด
วันที่ 28นะคะที่เรามาถ่ายตอนนี้
โอ้โห คิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ยเสื้อกันยาวก็ไม่มี
เดี๋ยวดูอุณหภูมินะคะ
เอาแล้วพี่น้อง
เช็คสภาพอากาศนะคะ
โอ้
นครพนม19
ย19 องศาบ้า หนาว เฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว เฮ้ยข้างในสวย แต่หนาวว่ะหนาวเลย
ถ้ามีทริปไปเที่ยวเชียงใหม่ก็
บอกว่า
ให้อาทิตย์ไปด้วยเสาร์อาทิตย์
มานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้นะครับ
อย่าลืมเสื้อแขนยาว
แต่อย่าลืมเสื้อแขนยาวถ้างั้นจะเป็นอย่างนี้
ไปข้ามทางข้ามถนน
โพสแล้วหยุดโพสแล้วสับ
เฮ้ยมันสวยมันสวย โอ้หนาวมากอะตรงนี้หนาวมาก
ดูคนหนาวดูคนหนาวแต่งตัว
คือหนาวแล้ว
ชิลมาก ไม่หนาวเลยชิลมากชิลมากครับชิลมาก ชิลมากทุกคนมานครพนม ลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมเสื้อแขนยาว เพราะว่ามันหนาว เอาไม่หนาวดูครับสังเกตที่ผมนะครับดูแวะๆเลยครับผมนะครับ
ไหนครับผม
สังเกตที่ผมนะ
ไหนผม ไหนผมไหนผม
แป๊บนะครับ
ไหนผม
ปั๊บนะครับผมอ่ะ
ผมอยู่ไหน
เดินดูสิคะคนละหยุดไปตรงนู้นเลยค่ะ คนละหยุด
เห็นหน้าหนูอย่างเดียวเลย จะมีอยู่คนนึง จะมีอยู่คนนึง
รู้สึกสดชื่นมากเลยอะค่ะ
ขนลุกครับปูเอ้ย
และอากาศหนาวค่ะ
อากา ศดี อากาศเย็นสบายสุด
บอกได้คำเดียวครับมานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมเสื้อแขนยาวไปกันต่อ
ต่อไปนี้ ดูลมแรงมาก ดูจะมีอยู่คนนึง จะมีคน ตลกอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ทางสั่นไม่หยุดเลยอะ
อันนี้จะเป็นคนที่สอง
หนาวไหมคะคุณ หนาวไหมคะคุณ
ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องก่อนแอร์
ขอสัมภาษณ์หนาวไหมคะ
เหรอ ฟันทำไมเป็นอย่างนั้นคะ ทำไมมันดืดๆจ้ะคะ
อุ๊ยอากาศจริงๆอ่ะมันเย็นมันอากาศมันดีมากเลยนะ
คนที่สามมีคนที่สาม
ถ้าเราแต่งตัวให้มันถูกอ่ะเรารู้สึกว่าอากาศมันดีมากแต่ถ้าเราแต่งตัวเสื้อแขนสั้นแบบนั้นมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ย
เสื้อกันหนาวแต่ว่า
ขนาดใส่เสื้อแขนยาวยังหนาวอ่ะ
มันบางเลยอ่ะมันบางอ่ะ
ล่องเรือล่องตอนนี้ได้เหรอ ล่องตอนเนี้ยนะ
หนาวใจค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วลงไปน้ำโอ้โห อยากไปล่องเรือแต่ดูอากาศ คือจริงๆมันควรมีขาตั้งกล้องจริงๆแหละเพราะเริ่มปวดแขนแล้ว
มันจะมีอยู่ผู้นึง
มันจะมีอยู่คนนึงที่เดินผ่านอยู่หลังกล้องแล้วเป็นแบบนี้จะมีอยู่คนนึง
มีผู้นึงเด้อ
มีผู้นึง
จะมาริมโขงแต่ว่าไม่พกเสื้อแขนยาว
ไม่เตรียมตัวมาดี
เตรียมโซ่ล่ามมือให้ทันกับคนเจ้าชู้
ไม่ทันตัวคนเจ้าชู้
อะไรครับเนี่ย หนาว
ต่อไปเราจะเป็นการเดินแบบกันเคยอันนี้ปะเคยช่วง วันนาบีไหมเคยเห็นช่วงวันนาบีไหม
ช่วงวันบีอ่ะ
ในเธอเที่ยวไทยอ่ะ
เออ
แคทวอล์ก
งั้นเราจะเรียนแบบนะคะ
เราจะเรียนแบบเธอเที่ยวไทยช่วงวันนาบีค่ะ
เออ
ให้ถ่ายให้เห็นตรงนู้น
เป็นเดินแบบ
ถ่ายให้เห็นตรงนู้นแต่ว่าจริงๆเราจะไปเดินตรงนู้น
เราจะถ่ายให้เห็นตรงนี้แต่ว่าเราจะเดินตรงนี้แค่เท่านั้น
เฮ้ย เอาบอกเขาทำไมอ่ะ เลยเนี้ย
อ้าว โอเค
เกิน
โอ้โห เคยรู้จักช่วงวันนาบีไหม คือ
เชิญค่ะ ซาปะเจอปะเจออาปะเจอปะเจออาปะเจอปะเจออาอา kissy face kissy face right อันนี้คือช่วงเดินแบบของเรา wanna be on top oh my god
เดินแบบนี้ เดินแบบนี้เดินล่ออะไร
อาปะจาปะเจอ
ต่อไป
อาปะเจอปะเจออาปะเจอปะเจอ อาปะเจอปะเจอ Kissy face kissy face อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ชนนะคะ หมุนค่ะหมุนแล้วอ๋อโพสแล้วหยุดโพสแล้วหยุด เออ she serve she serve she pose เออ she pose ค่ะ she pose she pose แล้วหยุด
เฮ้ยหนู เขาไม่ให้เดินตรงนี้เขาให้เดินตรงนู้น
อ้าวตรงนู้นเหรอ
ไอ้โห
โอ้ผิดแล้วผิดแล้ว
มันสวยมากเลยนะจริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะเห็นไหม คือมันสวยมากๆให้ดู จริงๆมันสวยมากๆนะของจริง คือของจริงมันสวยมากแต่ว่าเนี่ย ของในรูปอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาว โอ้โหลมโอ้โหดูจากผมเลยอะว่าแบบลมแรงแค่ไหน
สังเกตที่ผมพ่อนะบอก
ผมพ่อ
ลมแรงไม่แรงอ่ะสังเกตที่ผมพ่อนะ
ซูมซูม ซูมไปแล้วก็ยังไม่เห็นอยู่ดี ถามสัมภาษณ์เขากันว่า อากาศหนาวแค่ไหน สวัสดีค่ะ หนาวไหมคะ
หนาวค่ะ ลมมากเลย
หนาวไหมคะ คืออันนี้สมแล้วที่เป็นแม่ลูกกัน สมแล้ว สมแล้ว
ทำไม
คนนึงก็ไม่เอามา คนนี้ก็ไม่เอามา สุดยอด
หาอยู่ แล้วทำไมก็ไม่ได้เอา ก็จะเอาผ้า
ดูมันจะมีอยู่คนนึง มีคนนึง
ยืนจัง
มีอยู่คนนึง
ค่อยสิเอาอยู่ค่อยไปเลิกเอาแล้วจักเอ็ดอย่างหรอปะ
อ้าว คนนี้ล่ะ
น้องอยากเข้าเชเว่น
อ้าว
เอาโหพี่น้ำชา
โดนชัวร์ไปเลยอ่า
มันโต
มันจะมีอยู่คนนึง
อยากเข้ากล้องแหละ
เก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย
ข้างหลังก็อยากเข้ากล้องแหละ
แล้วก็จะมีอยู่คนนึง
เริ่มมีน้ำมูกแล้ว
พวกก็คือกลับไปคือพรุ่งนี้ก็คือ
คือเป็นหวัดแน่นอน
อุ้ยเอาเป็นว่าหวัดทั้งบ้านเลย อุ้ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้มีไฟตรงนี้มีแสง หน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหม ใครสวยกว่าหลังชา
ก็อาจจะคล้ายๆนะคะ แต่ว่า
แต่ว่านี่สวยกว่าจบ
ละไว้นะคะที่เข้าใจ
<laughs> ละไว้ ใครอยากรู้นะคะ ว่าปู่น้ำชาทำอาชีพอะไร ดูจากชุด
จ้าจ้า
คอนเทนต์นี้อย่าทำนะ
ไม่ได้
ใช่ค่ะ อืม เป็นนมข้าวโพดกัน
บาท
บาท
โอ้
ขายถูกค่ะขายถูก
คนไหนสิ
10 บาททั้งเบิร์ดหรือเปล่า
จ้ะอันนี้ไม่มีน้ำตาลค่ะ
อ๋อไม่เอาเอา
น้ำตาลก็หวานน้อยค่ะไม่ได้ใส่ไม่เน้นหวาน
ซื้อนมข้าวโพดกัน
เขย่า
โอ้ลืมเขย่าอย่างเงี้ย
จ่ายตังค์ยัง
เขย่าก่อนยังชิมก่อนนะ
งั้นกินเสร็จแล้วไปเลย
ถ้าไม่อร่อยเราไม่เอาตังค์แล้ว
อ๋อ
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
เนี่ยร้านนี้นะมานะร้านเนี้ยถ้าไม่อร่อยไม่เอาตังค์นะ
ร้านโพนสวรรค์นะคะ ใช่
โอเค
เฮ้ยโอ้ไม่จ่ายตังค์ไม่ได้แล้วอร่อยทุกคน
เหรอ
ตัวนี้ด้วยนะคะนี่มีผสมไปกัญชา
โอ้
ของนครพนมนะคะ
กินแล้วดีแน่นอน
มานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้นะ แต่อย่าลืมเสื้อกันหนาวทุกคน
หนาวมาก
ขอชิมหน่อยดิขอชิมหน่อยเปิดดิ
เอาดิคนละขวด
เหรอ
หยิบเอาเลยคนละขวด อร่อยอยู่หยิบเลย
หยิบค่ะหยิบค่ะหยิบค่ะ
เป็นสี่ขวดนะคะ
ใครจะเปิดให้หนูล่ะ
เผื่อยาย
ไม่เป็นไรไปเปิดให้
ก็หยิบไปเลย
เอาคนละขวดคนละขวด
ไม่เอา
อร่อย อร่อย
หัวไหม
ไม่เอาหนาว
ชิม อร่อย
แมน
ไม่เอายายไม่เอา อร่อย อร่อยจริงกินหมดแล้ว อร่อย อร่อยไหม
เพิ่งกิน
อร่อยไหม อร่อย
อร่อยเกิน
อร่อย อร่อยมาซื้อกินนะ ร้านอยู่ตรงเนี้ย เดินมาหาเองแล้วกัน
เดินออกมาตรงนี้อุ่นอะ
ตรงนี้อุ่นงั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไปแล้วตรงนู้น
ไปเดินริมโขงเมื่อกี้นี่โอ้โห
อุ่นนะแต่ก็ยังหนาวอยู่
มาตรงนี้อุ่นเลยอะ
ลูกชิ้นใหญ่ แยกสองถุงแยกคนละถุง
อุ้ย อันนี้คือร้าน ลูกชิ้น
โอเค
เฮ้ยเราทำคอนเทนต์แล้วเราต้องซื้อเลี้ยง
ซื้อแล้วนี่ไง ซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้วใช่ไหม
อืม ลูกชิ้นเดือดน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ชิมก่อน ชิมหน้าร้านเหรอ
เอาเริ่มยัง เริ่มเอาเริ่ม
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ อ๋อโอเค
วันนี้เนาะ เราจะมากิน ลูกชิ้นทุกคน กินยังไงวะเนี่ย
กระตุ้ยเลยนะคะ
กินยังไงวะเนี่ย
เต็มปากเต็มคำมาก
จมูกกับมือ
กินอย่างลำบากนะคะ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยอร่อยทุกคน
อร่อยเกินไง อร่อยปะขอกินหน่อยดิ
อร่อย
อร่อยมาก อร่อย เอาใหญ่จริง คำใหญ่ๆ
อร่อยไหม
โอ้โห
โอ้โหป้าเลอะดูสิเอ็ดตั้งได้
อันนี้คือเนื้อเหรอ
หมดจัก
เนี่ยขอชิมเนื้อหน่อย
ไปหลบเขาไปยืนกินอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเขาจะเตะเราออกจากหนทางแล้ว
อร่อย
มา กินใหญ่อร่อยเหรอ
อร่อย
กินยังไงลูกชิ้นใหญ่ต้องกินยังไง ทีเดียว
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย อร่อย
โอ้เย็นสบายครับเย็นสบาย
โอเค ขอชิมหน่อย
มีควันอะไรเงี้ย
กินได้เหรอ
กินได้ค่ะเขาทำเป็นหลอกเด็กอะค่ะเป็นควันใช่ไหมเขาทำหลอกเด็กหรือเปล่า
เอาอันนี้ให้พอเพียง
ไม่ได้หลอก
อันนี้ให้พอเพียง
เขาไม่ได้หลอกนะคะทุกคน
ไม่โกรธกันถ่ายขวัญไม่โกรธกัน นี่เอาชิ้นใหม่ชิ้นนี้เลย พ่อน้ำตาขอเบา
น้ำตาขอเบา เขาไม่รักฉันแล้ว
เอาไปสองชิ้นนะคะเอาอ้ำเลยค่ะ
ไหนไหน
รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยว่ารสชาติแปลกใหม่มากไหม อร่อยไหม
เยี่ยม
ให้อยู่ยาวคำเดียวนะคะ
หนาวหนาวหนาว ไปกันต่อ
นี่เราจะเดินชิมนะวันนี้ เดินไปชิมไป
Let's go หาเดินหาของกินโต้ลมหนาวครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยหนาวนะ
ใช่ครับแต่ตอนลมพัดหนาวหนาว
อันนี้ขนมถังทอง
วันนี้จะพาเดินไปชิมไปในงบ 1,000 บาทนะครับ
อันนี้บอก เอาลูกชิ้น อันไหนก็ได้
เอาอะไรบ้าบินใช่ไหม
อ่า
บ้าบินไหม กับบ้าบินหนึ่งกล่อง ค่ะ บ้าบิน50ค่ะ
อันนี้
ขนมปังยัดไส้ค่ะ จะเป็นสูตรจากฝั่งลาวค่ะ อันนี้เป็นชิ้นละ50 บาท
ว้าว
เป็นหมูหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตับหมูบดค่ะ ใช่ค่ะ จะเรียกว่าปาเต้ค่ะตัวนี้จะเป็น
อ๋อนี่สูตรจากฝั่งนู้นเลยใช่ไหมเนี่ย
หลักๆใช่ค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยลองหน่อยละสูตรดั้งเดิม
ใช่ค่ะ ใส่ทุกอย่างในหนึ่งชิ้นเลยค่ะ ไม่ทานอันไหนก็บอก
อันนี้ใหม่ไหมเนี่ยร้อนไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวย่าง
เออเอาย่าง
ได้ค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะ
อืม
เฮ้ยทุกคน อันนี้สูตรดั้งเดิมจากฝั่งลาวนะครับ อย่าลืมมานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมเสื้อแขนยาวมันจะหนาว
อันนี้คือบ้าบิ่นอ่ะบ้าบิ่นกลับมานี่อ่ะไหนชิม
อย่ารอช้า ได้มาแล้วเราทำไงต่อ
กินโอ้ย
เฮ้ยตากล้องใจเย็น
นี่
เฮ้ย
เอ้ย
เออเข้าได้อ๋อ
อ่า
เฮ้ย ขนมอื่นน้ำลายอ่ะ
อืม
เอา
ต้องถุงมือนักชิมระดับโลก
อืมอันนี้ก็คืออะไรนะขนมถัง
แต่
ขนมถังทอง เออ
อืม
อร่อยไหม เอออ่ะ
อร่อย ดูนักชิมคนนี้
อืม
อยู่ฝั่งนี้ครับ
อืม
ว้าวโอ้ยไส้ทะลัก
โอ้ อันนี้เป็นนักชิมที่กินแต่ไส้นะคะแป้งไม่เอาแป้งไม่ต้องเอออร่อยปะ เออ
ขนมปังไส้ทะลักเลยไหมคะ
ใช่รักเลย แต่ว่ามันไม่ย้อยอะ
ไส้ก็คือ
ไม่เยอะ
อันนี้ก็คือไส้หมดไปแล้ว
อร่อย มีแต่ ไม่เยอะไม่ได้กินเยอะ
หั่นไหมไม่หั่นไม่หั่นไม่หั่น
ลองกินตรงที่เป็นมะพร้าว
เพราะว่าเราจะรีวิวแบบเต็มคำเลย
อืม หนม <laughs> ตลกแล้ว
ถ้าหั่นนี่ต้องแถมมันนึงอ่ะ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอก
เราสามคนคนละเราสามท่านเนาะเรา
เฮ้ยอะไรตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นอะไร โอ้ยร้านนี้คนเยอะมากทุกคน ลูกค้ายืนรอเยอะมากร้านนี้สุดยอด
นี่ ไม่ทันแล้วหายไปเลยไม่เป็นไรหรอก อ่า อืม
100เนาะ
ค่ะ
ขอโทษนะรัดคิวเอ้ยไม่ใช่เรามาสั่งก่อนไม่ได้รัดคิวนะมาสั่งก่อน
เออเอา ตลกตลกเลย
<laughs> เอามาไปกันต่อเรา
ทำไมไม่หันหน้าไปหาทางร้าน
เนี่ย อร่อยไม่อร่อยเราก็จะบอกร้านตรงนี้แหละนะ ตามมาได้เลยนะร้านนี้นะตามมาได้เลย
หน้าร้านหน้าร้านเลย
แม่ค้าน่ารักด้วย อุ้ย
อืม
ว้าว มาดูกันนะครับ จะมีอะไรข้างใน
อย่าขยับมา
โอ้ยเกือบ
อืม ตลก
กินยังไงล่ะทีนี้
จัดเลย
กินยังไงวะ
จัดเลย
อ๋อ
คำเล็กๆก็ได้ อร่อยไหม
ยังไม่รู้
<laughs>
รสชาติ
อร่อยไหม
เอาเขาเป็นอย่างนั้นเหรอ เอาหายแล้วเอาใหม่ลอง
<laughs> อร่อย
เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่รู้รสชาติ
ฮะ อืม จะไม่หมดแท่งเนี่ย
เออมันต้องแกะ
อืม
อร่อยฮะ
อร่อยอร่อย
ร้าน ชื่อร้านอะไรเนี่ย
<laughs> เขากำลังกางอยู่
อร่อยนะ
เอออร่อย
อ๋อลูกค้าเข้าเยอะลูกค้าเข้าเยอะ สังเกตนะครับสังเกตคนข้างๆนะ สังเกตคนข้างๆนะอือน้ำลายเอื้อกเลยนะ รอนานแล้วเขาบอก เมื่อไหร่จะถึงคิวกูวะ เมื่อไหร่เนาะ โอ้เธอเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีเธอจ๋า เรารอมานานแล้วจ๊ะ เฮ้ยและแล้วก็มาถึง โอ้โหสมกับที่รอคอยเอ้ยลอยคอเอ้ยถูกแล้ว
กัดไม่ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
คำแรกงงๆนะคะต่อไปอร่อยอร่อย
โอ้ยไม่น่าเลยลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะมากครับผมโอ้โหอร่อยครับร้านเนี้ยโอ้โหลูกค้าก็เยอะแน่นเลยครับ แต่อย่าลืมมานครพนมลืมอะไรก็ลืมได้ อย่าลืมเสื้อกันหนาว
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
ถ้าหาน้ำชานี่น่าจะยันหว่าง
กินไอติมลบเอ้ยกินไอติมโต้ลมหนาว
เฮ้ย มีด้วยเหรอ ไม่เอาด้วยเด้
ไอติมโต้ลมหนาว
ไม่เอาด้วยเด้
ไอติมโต้ลมหนาว เนี่ย
ไหนอ้วนให้น้องชิมดูหน่อยนะ
อร่อยหวานเจี๊ยบ
มาชิมหน่อย
เอาไหม
มันยังชิมไม่ได้ มันยังชิมไม่ได้
มันร้อนมันเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้เลย
มันยังชิมไม่ได้
ไหน อันนี้ปุ้ย อันนี้เป็นแบบมีเดียม
มันยังชิมไม่ได้เลยดิ
ใช่ไหม อันนี้ก็คือวากิวย่างเอ้ยใช่ไหม
เนื้อย่างลิปอาย
ไม่ใช่
ลิปอาย
วากิว
ลิปอายย่างมีเดียม
เรียบอายย่าง ชิมดิ อุ้ยน้ำมูกออก
เฮ้ยบูมเลือดออกวันนี้กินเหล้าไม่ได้นะ
มากิน หาไหมขอชิม
ก็มีเดียมไง
ก็ไม่ดี
อืม ก็มีเดียมอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
นู่นน่ะของร้อนๆนี่ดูนี่ไอติมนี่
เอาไม่ทำไปเลยใส่ถุงนี้ก็ได้พี่ใส่
ตู้เย็น
มีไปเรียนแล้วก็